สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าวันที่สิบสี่มกรานะคะ ติดตามช่อง Vivi ไทยสวีทหน่อยนะคะ วันนี้ตื่นเช้าๆก็อยากมาต่อ ต่อคลิปที่แรกๆ ตื่นเช้าๆต้องออกกำลังกายค่ะ ชอบออกกำลังกาย Fit Fit and firm ตอนเช้าให้เวลากับตัวเองสัก สิบยี่สิบ นาทีก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะคะ ร่างกายจะได้วอร์ม วอร์มก่อนไปทำงาน ที่แล้วก็ต้องมายืดก่อนยืด วอร์มร่างกายก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ ในท่า ท่าที่แล้วถึงท่าออกกำลังกายทุกวัน แต่บางครั้งเราก็อยากให้ร่างกายเราแข็งแรง ต่อสู้กับจะได้ไม่รู้ไม่รู้จะเห็นไหมนี่ ท่าเนี่ย อุ้ยวันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกมากเลย ฝนตก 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 เดี๋ยวบ่ายๆก็จะมีหิมะลงอีกนะคะ ยึดพื้นค่ะ ยึดพื้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ ต่อไปก็อยู่ในท่า อันนี้เป็นท่าแกว่งแขวน ถ้าเราแกว่งแขวนได้ทุกวัน เราก็จะได้บริหาร เราจะได้บริหารไหล่นะคะ หมุนไปข้างหน้าแล้วก็กลับไปข้างหลัง สิบหรือยี่สิบครั้งนะคะ แล้วก็จะได้ไหล่แข็งแรงแล้วก็แขนเรียว ฟุบฟุบ แขนเรียวแล้วก็ได้ หน้าท้อง อันนี้ลดหน้าท้องได้ด้วยนะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ นี่ทำทุกวัน Fit and Firm ฟิตเนส อุ่นโยคะ อันนี้ได้แขนแล้วก็ได้หัวไหล่ ได้แขน ได้หัวไหล่ หมุนหัวไหล่ อันนี้จะดีสำหรับ ไม่เจ็บสันหลังไม่เจ็บ นะคะ แล้วก็หมุนไปข้างหลังด้วยค่ะ กลับด้านหมุน ทุกๆวัน ถ้าเราทำแบบนี้ทุกๆวันเราก็จะได้ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ฝาก หัวใจ นะคะ แล้วก็ถึงจะเป็นนำ วันนี้ออกกำลังกาย เสร็จแล้วก็ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi ไทยสวิส ไทยสวิส ไทยขอนแก่นบ้านเฮาเด้อ อยากผ่านกฎเกณฑ์ อยากฝึกหัดเป็น ยูทูบเบอร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ จะฝากใจส่งถึงสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ต่อต้านโควิด เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ เราต้อง ออกกำลังกายต่อต้านไปทุกวัน ต่อต้านสู้ไปด้วยกันจนกว่า โควิดจะหายไป นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝาก เป็นกำลังใจให้พี่น้องทั่วโลก ทุกคนคนไทยทั่วโลกหรือคน กำลังใจให้ทั่วโลก นะคะ ต้องต่อสู้ มีกระทบหลายด้านพวกนักธุรกิจ ด้านธุรกิจการงาน ตอนนี้ก็เรา จะผ่านไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะ ช่อง Vivi ค่ะ Vivi ไทยสวีท สาวขอนแก่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ตื่นมาเลย ผักผลไม้กินผักผลไม้ อย่าลืมผักผลไม้ แล้วก็จะไปทำงานบ้านนะคะ เดี๋ยวจะ ทำคลิปที่ว่า เดี๋ยวจะวันนี้ตื่นเช้าแล้วก็ข้างนอกมันจะ ฝนตกมากเลยค่ะข้างนอกฝนตกมองไม่เห็น บนภูเขาก็มีแต่หิมะ อยากกลับไปจังเลยค่ะใคร ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ คิดถึง เป็นกำลังใจให้ ชาวกกอกด้วยนะคะชาวยูทูบเบอร์กกอกด้วย แล้วก็ช่วยดันดันดันน้องใหม่นะคะ Vivi กำลังใจ Vivi ไทยสวีท สาวขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยบางครั้งก็จะได้พูดคุยได้จะได้ รู้หลายๆอย่างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ โอเคค่ะ